สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสายสายเขียวและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเลื่อยนะครับ เพื่อนๆถามมาหลายคนว่าเออผมใช้เลื่อยอะไรตัดทำไมมันเรียบจังสวยจัง ดูตอนะครับ ใหญ่ ผมตัดกับเลื่อย ผมใช้อยู่สองอย่างครับ เลื่อยเหล็ก เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้แล้วนะครับเลื่อยเหล็ก ผมจะมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆหาซื้อได้ครับใน Shopee Lazada มันเป็นเลื่อยทำบอนไซครับ นี่ครับ เราสามารถเลื่อยได้แม้แต่ทั้งเหมือนตอหลายๆกิ่งแบบนี้ครับ เราก็สามารถ ใช้ได้ เนี่ยครับ เช่นเกิดตอมันอ่าเนี่ยครับแบบนี้ครับ เหมือนมีหลายๆกิ่ง เราก็สามารถแทรกเข้าไปได้ มันเป็นเลื่อยหางหนูนะครับ ไว้สำหรับ ผมซื้อมาช่วงนั้นไว้ ทำบอนไซครับ นี่ครับตอใหญ่แบบนี้นี่คือเลื่อยนี้ทั้งหมดนะครับ ผมใช้สองอย่างครับเลื่อยเหล็กกับเลื่อยตัวนี้ส่วนมากจะใช้ตัวนี้ครับ เนี่ยครับดูแผลเลยครับ คมมากครับ ผมตัดไม่กี่ทีครับขาด นี่ผมใช้อยู่เกือบปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ทุกตอครับ เมื่อก่อนผมใช้เนี่ยครับเลื่อยเหล็กเลื่อยเหล็กใบมันขึ้นสนิมบ่อย ผมก็เลยมาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนครับ มันไม่ขึ้นสนิมแต่ เดี๋ยวผมจะตัดตอนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆว่ามันคม แค่ไหน คือแบบนี้เราสามารถแทรกเข้าไปได้ เช่นตอที่มันมีแหนงเยอะๆอะไรแบบนี้ครับ เราก็สามารถตัดมันได้ครับ นี่รอยผมตัดเมื่อกี้นะครับ ผมถ่ายกล้องหลัง นี่นะครับ แล้วผมได้โอกาสพอดีเพื่อนๆถามก็เลยเออมา แนะนำเพื่อนๆเรื่องเลื่อยด้วยครับ มันเป็นเลื่อยหางหนูทำบอนไซนะครับ ซื้อจาก Shopee Lazada ครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นชื่ออะไรแบบไหนนะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ ใช้ดีมากครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ผมไม่ได้เลื่อยเลื่อยเลื่อยที่เก่านะครับ ผมเลื่อยที่ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบยอดด้วยครับต้นนี้ เห็นไหมครับ ใช้ดีมากครับ นะครับแผลก็สวยครับ คมครับ คมมาก ผ่านไหมครับ ครับ ดูครับเนียนสวยนะครับเมื่อก่อนมันใช้เลื่อยเหล็กเลื่อยเหล็กใบมันชอบขึ้นสนิมครับต้องเปลี่ยนบ่อยผมเลยหันมาใช้ตัวนี้พอเราใช้เสร็จนะครับเราก็หาผ้าหรือหาอะไรก็ได้ครับไม่ต้องเช็ดน้ำอะไรครับแค่นี้ครับเอาขี้มันออกแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดเช็ดทำความสะอาด เนี่ยครับ เช็ดเช็ดเอาผ้ามาทำความสะอาดแล้วก็เก็บ เก็บ ซองผมทำมาเองครับก็เก็บเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องเช็ดให้สะอาดนะครับหลังใช้ทุกครั้งนิ้มสนิมก็จะไม่ขึ้นอย่าให้โดนน้ำถ้าเกิดโดนน้ำนะครับเราก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็เก็บไว้ครับ ใช้ดีครับขนาดตอใหญ่นะครับ ดูดิ เลื่อยนี้หมดเลยครับ อันร้อยสี่สิบกว่าบาทครับ นี่ครับเลื่อยนี้หมดเลยนะครับทุกตอนะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่ครับทุกแผลทุกตอคือเลื่อยอันนี้หมดเลยครับนี่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆลองหาใช้ดูนะครับสวัสดีครับ